ครับอัพมาปลูกอะไรคะ ถั่วงอก ตอนแรกตอนแรกมันเป็นยังไงนี่มันเป็นตอนแรกมันเป็นถั่วอะไรคะถั่วเขียว
ก็มันเป็นถั่วงอกแล้วมันแตกออกมา
แล้ว แตกออกมาเล็กๆขนาดไหนไหนดูสิโอ้เล็กมากแตกทุกอันหรือเปล่า
เอ๊ะก็อันนี้มัน
ทำไมมันถึงแตกเพราะว่าเอาไปทำอะไรเมื่อวาน แช่อะไรคะ
แช่น้ำ
ไว้กี่คืนคะ หนึ่งคืนตื่นเช้ามามันก็เลยแตกเลยใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอัพอ่ะก็จะเอามาวางไว้ปลูกปลูกให้มันปลูกแล้วนะโอเคไหม
อ่ะอ่ะอ่ะไม่เป็นไร
โอเคพร้อมไหมยัง
บอมเบ้ครับ
เดี๋ยวอัพจะเอากระดาษเช็ดชู่ นี่กระดาษเช็ดชู่เนี่ย ทำให้มันเป็นผืนใหญ่แบบนี้ โอเคไหมแล้วก็อัพก็วางไว้บนนี้ อ่า
แล้วอัพก็เอาถั่วงอกใส่ไปค่ะ
หนึ่งอันนะเสร็จแล้วนะคะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้ว่ามันโตไหมโอเคไหมคะ
มันมันโต
มันจะโตขึ้นสูงๆเลยอ่ะใส่น้ำให้มันเยอะๆโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะบ๊ายบายทุกคน
ยัง
ค่ะตอนนี้อัพใส่ถั่วงอกในตะกร้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่ามันจะโตแล้วเป็นยังไงนะคะ โอ เควางลงลูก ได้กี่อันอัพนับให้ทุกคนดูหน่อย กี่อันคะ
เย่เย่เย่อันนี้
อ่ะ นับหนึ่งทีละอันทีละอัน หนึ่งอันสองอันสามอันสี่อัน โอ้โห ไหนนับซิว่ามีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้โหสิบห้าเลยเหรอโอเคพรุ่งนี้มาดูนะว่ามันโตหรือว่ามันใหญ่
เอ๊ะเอ๊ะสิบสี่
โอเคครับบ๊ายบายครับ
มันใหญ่มาก
โอเคบ๊ายบาย